สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับช่อง FEELFERN Channel นะคะ วันนี้เราจะมา reaction Vlog ค่ะทุกคน เป็น vlog fan meet ที่โอซาก้านะคะ ของแก๊ง Cutie Pie นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า vlog นี้เนี่ยมันจะสนุกหรรษาขนาดไหนนะคะทุกคนได้ข่าวว่าเฮียก็คือรูดปรืดรูดปรืดอย่างเงี้ยเลี้ยงทุกคนไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ไม่ทำให้หรอก
เหมือนมาหาแฟนเลย แต่ตอนนี้
ได้เวลาจ่ายตังค์
จริงๆจะไปซื้อลอสัน
ดูสีเสื้อเฮียก็รู้ว่า <laughs> สปอนเซอร์เจ้าไหน <laughs> นึกออกปะสีเหลือง
จัดให้ สวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่ที่โอซาก้านะครับผมเรามาจัดงานแฟนมีตฮะก่อนหน้านี้เราได้ไปที่โตเกียวมานะครับผมตอนนี้ทุกคนก็นี่บรรยากาศนะครับผมกำลังเตรียมตัว นะครับผมแต่ไหนๆก็ไหนๆก็เนาะทุกคนวันนี้เดี๋ยวจบงานเดี๋ยวเราจะเลี้ยงข้าวทีมงานเองเนาะ
<laughs> ไม่แชร์
เอ้
โอ้นั่นพี่แม็กเหรอ
ไม่หมายถึงว่าเลี้ยงกันทุกคนไงหกคนเลี้ยงทีมงานเพราะปกติทีมงานเลี้ยงทุกคน
อุ้ยปรึกษากันเลย
<laughs>
บาทเลยเนี่ย
ไม่ต้องเงินมาสักบาท เอาเงินมาไหมครับ
ไม่เอาเงินนึกว่าป๊าป๊าเลี้ยงนะเนี่ย
เออ
โอเค เดี๋ยวเฮียเลี้ยงเองก็ได้ คิดก่อนไงว่า มีเงินประมาณเท่าไหร่
ดิ <laughs> พี่บอกเลี้ยงดีไหม
แต่มีไม่อั้นพอแน่นอนแลกได้ตลอดแต่เฮียจะเลี้ยงหนูคนเดียวนะ
ใช่ไหมครับดูแม็กเหรอครับ
หนูเตอร์หนูแม็ก
หนูเตอร์ได้แต่หนูแม็กไม่ได้แล้วจะเลี้ยงหนูคนเดียวนะครับผมนี่
<laughs> แล้วงานที่โอซาก้าผมน่ารักมาก
ผมกินเยอะนะ
ถ้าเฮียไม่มีตังค์เฮียก็ใช้ตังค์หนูไง
หนูไม่มีบาทหนูไม่ ไม่ได้
หนูเป็นความรักของเราสองคนหนูรู้ได้ไงว่าเฮียมีบัตร
เอาก็รู้สิว่าเฮียอยู่กับหนูก็ต้องรู้สิ
ใช่อยู่กับหนูนะครับรูดปืดรูดปืดอย่างที่หนูบอกนะเฮียมีบัตรนะครับผม นี่ KrungsriBoardingCard นะครับผมบัตรเดียว
เป็นไงล่ะ บอกแล้วว่าสีเสื้อของเฮียนั้นมันบอกทุกอย่างจริง
นะครับพกติดตัวเที่ยวตลอดเวลานะครับผมสามารถแลกเงินเข้าในบัตรได้เลยแล้วก็รูดใช้ได้ง่ายมากนะครับผมนี่แต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวขอแลกเงินก่อนเอาไปสักห้าร้อยพอไหม
ๆอุ้ย
ไม่พอครับไม่พอไม่พอไม่พอโอเคครับเมื่อกี้เฮียบอกแล้วว่าจะเลี้ยงแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ถึงเวลากินครับตอนนี้ต้องไป
พอไหม
fan meeting ก่อนใช่เดี๋ยวเราจะต้องไปแต่งหน้าทำผมกันเพิ่มอีกครับทุกคนเลยผมยังทำกันอยู่นะนู่นคนจะเลี้ยงอยู่นู่น
มีหูแงว
หนูแต่งหน้าผมยังไม่พอหรอ
เฮียยังไม่ได้ทำผมเลย
ยังไม่พอครับต้องเอาอีก ได้เลย ไปไปแต่งหน้าทำผมกันแล้วมาดูกันว่า
<laughs>
fan meeting นี้จะเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวหนูจะมาทวงสัญญาจากเฮียที่ผมว่าจะเลี้ยงทุกคน
น่ารัก ชุดงาน อุ๊ย สุดปัง production ระดับโลก อุ๊ย แล้วรูปออกมาน่ารักอ่ะ น่าจะอยู่ที่ในแบบด้วยนะ เพราะว่าถ้าจะเป็นแบบว่าจังหวะว่าถ้าเกิดเราเป็นคนโดนถ่ายแล้วก้มลงไปแบบนั้น เหนียง <laughs> หน้าก็จะแบบว่าอืดๆหน่อยนะคะ แต่ว่าในรูปเมื่อกี้คือทุกคนรอด อุ้ย
ชุดพอดี
ซีมาก็เข้าชุดพอดีก็เลยหน่อย ซีก็ไม่ยังไม่ได้ให้หรอกผมว่ายิมใส่แล้วให้
กดหยุดกดหยุดไม่ดูหน้าพี่แม็กเลย
เป็นสเต็ป
คอนเซ็ปต์
ตอนนี้นะครับผมบอกเลยว่าพร้อมเลี้ยงแล้วอยากเลี้ยงทุกคน
นี่ นี
ด้วย
่
ด้วย
แล้วดูผมหมูยิมดิ
ไม่มีลุงสี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำบัตรเข้ามาวันนี้นะ
อ่าทำไมเขามองอย่างนี้นี่อูอ่าคนนี้เลยจ้า
เพราะว่าไม่บัตรไม่ได้อยู่ที่ตัว
อู้
ไหนเราสิ
อู้
ท่อนหนึ่งแล้วอู
อู้อะอาย
อู้ว้า
<laughs> แต่เขาเป็นแบบ
อืม
แต่เขาร้องได้น่ารักมากเลยนะท่อนเนี้ยจริงๆ อยากให้ NuNew ทำ cover เพลงไออู้อะอายนี่แบบอีกทีนึงอ่ะ คือมันมันดีมาก NuNew ร้องเพลงญี่ปุ่นคือเป็นอะไรที่แบบละมุนมาก แล้วคือแบบร้องท่อนนั้นออกมาได้ยังไงให้มันน่ารักขนาดนั้นนะทุกคน มันยากนะทุกคน น่ารักเนาะ
เออเออเออ
<laughs> ชุดทุกคนก็คือฟู สีสันก็คือสดใสน่ารักสุด
ก็รู้สึกอบอุ่นเหมือนเดิมครับผมรู้สึกแบบว่าแต่ละคนแบบจะมีสิ่งหนึ่งที่แปลกตาทุกครั้งคือทุกคนแต่งตัวมาสวยมาแบบแต่งเต็มมากเหมือนมาหาแฟนเลย
ชอบที่พี่ซีเขาจะแบบว่า
発見があって、本当に皆さんの
ใส่ใจเรื่องของการแต่งตัวของแฟนคลับด้วยนะ คือทุกคนการที่แฟนคลับแต่ละคนจะไปเจอศิลปินที่ชอบในแต่ละครั้งอะ เรื่องชุดคือเรื่องใหญ่นึกออกปะ คือเรื่องชุดคือเรื่องใหญ่ เออ ถ้าเกิดสมมติบัตรสองพันชุดก็คือห้าพันอะไรอย่างเงี้ยทุกคน คือมันต้องสุดอะไรอย่างเงี้ย คือตั้งทุกคนเราว่าทุกคนคือตั้งใจแต่งตัวมากๆในการที่จะไปเจอศิลปินคนหนึ่ง แล้วการที่แบบว่าศิลปินมาบอกเราว่าวันนี้แต่งตัวสวยนะอย่างเงี้ย มันคือแบบว้าวอย่างเงี้ยทุกคน เออ ดี
あの衣装がすごいあの
ใจมันฟ
綺麗で、本当にもう自分の恋人みたいです。
ู แล้วมันแบบว่าดึกดิกอะอู้อะอาย
ありがとうございます。
แล้วชอบชุดที่คอนของโอซาก้ามากเลยนะ มันเป็นสูทที่มันแบบ ทุกคนใส่แล้วมันดูสง่า
ไป เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม
กินข้าวฟรีวะ
อะไรที่หนู
ปิ้งย่างไม่ใช่เหรอ
โอเคปิ้งย่างครับผม
อยู่กันหกคนถามหนูคนเดียว
แต่หนูคนเดียวเลย
อยู่กันหกคนเลย
ปิ้งย่างก็ได้เราไปหาร้านปิ้งย่าง
ถามคนเดียวเลย
หนูปิชา
เหมียว
อุ๊ย
นี่อวดหูแงว ถึงแล้ว
ครับผม
เลี้ยงทีมงานทั้งที
เอ้าพี่เอ้าเปลี่ยนเปลี่ยนใจเหรอพี่อ๊อฟจะเลี้ยงเหรอเอ๊ะ
random มันเนาะ
<laughs>
พี่อ๊อฟบอกว่าป๊าป๊า
ใช้บัตรแกดีกว่า
ใช่เป็นไงบรรยากาศ
เลี้ยง
เราเดี๋ยวเราจะแบ่งที่นั่ง
ถ้าหนูบอกปิ้งย่างได้เลย
นี่ตอนนี้ทุกคนก็มาแล้วนะครับผมวันนี้ล่ามเองพี่เมย์ล่ามวันนี้พิธีกร เอ็ม ซี เราเองวันนี้ finish แล้วเราก็มาเลี้ยงฉลองนะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมเลี้ยงเองอันนี้รู้จักอยู่แล้วชื่อหนูครับผมส่วนอันนี้ไม่ต้องอธิบายอันนี้คือที่ดูดควัน
ชื่อหนู
นี้คือยิมกับติวเตอร์ที่มาจากโลกนอกชาวเอเลี่ยนนะครับผมอ๋อนอกโลก
<laughs> โลกนอก
นู่นนะครับผมอ่าตั้งใจดูเมนูมากหิวมาก
หัวจุ่มกันแล้วอะ
เลี้ยงไหวครับผม
โหทุกคน
เดี๋ยวจะเลี้ยง
ถ้าเกิดว่าเลี้ยงแบบ
ถ้ากิน
เลี้ยงจริงๆอะ บรรดาแบบเนี่ย TutorYim เอย MaxNat ZeeNuNew เอยเราว่า น่าจะกินกันโหดอยู่นะ มะใช่ไหมะหมายถึงว่าถ้าเกิดว่า เสร็จงานทั้งทีกินเลี้ยงทั้งที ก็คงต้องเป็นเฮียนี่แหละที่เลี้ยงไหว
ครับผมเดี๋ยวถ้าของเราซื้อให้หนู
<laughs> มาดูหนูดิ น่ารักมาก
มีหนูหลายคนนะ มีหนูหลายคน หนูแม็กด้วย
หนูแต่ละคนแสบมากหนูแต่ละคนแสบมากตอนนี้
แล้วติวเตอร์อะกับผมสีเนี้ย
หนูไปหนูไปหนู
ที่สุด
หนูตัวจริงน่ารักที่สุดยังไงน่ารักยังไง
อันนี้ไม่ใช่หนูอันนี้เป็นแมว
เอาเป็นแมวก็ได้
ใช่
นี่มีทั้งหนูทั้งแมว โอ๊ย เชฟเอาไปเลย เอาไปใช้เลย พูดเล่น เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าแลกเงินยังไงนะครับผม
สะดวกสุด
เป็นไง
แล้วต้องไม่ไม่ถึงแสนด้วย <laughs> เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
หนูใช้กับเฮียก็พอ แต่คนอื่นอ่ะสมัครตามนี้อย่างที่บอกไป
เอาได้ไปประเทศอื่นแล้วใช้ได้ไหมหรือว่าใช้ได้แค่ญี่ปุ่น
ใช้ได้ทุกประเทศอ่ะเดือนหน้าไปเกาหลีใช่ไหม
ไม่ใช่เดือนหน้า อีกหลายเดือนอยู่
หลายเดือนก็ไม่ว่าจะเดือนไหนถ้าไปต่างประเทศก็สามารถใช้บัตรได้
สมัครไม่เป็นที่ซีสมัคร
ถ้าสมัครไม่เป็นเอามือถือมาเดี๋ยวเฮียสมัครให้
<laughs> ยังไงก็ไม่ให้
ถ้าสมัครไม่เป็นเอามา
เฮียเติมให้
ไม่ได้ ของเริ่มมาแล้วครับพี่
งามงาม เจอยิมยิมไม่รอแล้วว่า
หิวมากเลย พร้อม
ไปกินข้าว
หนูพร้อมไหม พร้อม
อือหือ กินกันแบบแน่นๆ ขนาดกินก็คือหล่อเกิน
แทน แทนแทน
อันนี้คือหนูแม็ก โอ้โห หนูแม็ก <laughs> หนูนัด อุ้ยน่ารักเนาะ หล่อ
ตอนนี้นะครับผม
น่ารัก
สี่เหลี่ยม
แต่ตอน
โอ้ย จักรจีจักรจีแทน
กำลังจะจ่ายด้วยแต่ตอนนี้มีคนหนีไปรอข้างล่างมาแอบถ่ายรูปกับพี่ออฟนะครับผมข้างล่างแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะจ่ายด้วย
อยู่กันเต็มเลยนะ แต่ว่าหนูไม่อยู่คนเดียว หนูไปถ่ายรูปกับพี่ออฟ แต่คือพูดถึงแต่หนู สุดปัง
นี่นะครับผมกรุงศรี boarding card นะครับผมนี่เอาเลย
สี่
นี่จ่ายจริงนะครับจ่ายจริงนะครับ
ใจจริงนะคะ
เอานะ
โอเคありがとうございますありがとうตอนนี้ก็หนาวมากสิบองศานะครับผม เดี๋ยวไปแวะเราสั่นซื้อขนมกันเดี๋ยว
ว้าอีกแล้วเหรอ
เนื้อ
โอ้ต้อง ซื้อไปตุนที่ห้องฮะวันนี้เรากินได้เต็มที่เพราะว่า
ป่ามาก
วันนี้เราโชว์เสร็จแล้วเนื้อกินได้เต็มที่ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า
หน้าแต่ละคนแบบดีใจ
เก็บกดฮ่า
เก็บกด
เก็บกดจบแล้วครับ
ชอบตอนพี่ซีหันไปมองแล้วแบบ
หนูอยู่นู่น ไปถ่ายรูปเล่นกับพี่ตรงนู้นหายไปเลยลงมาถ่ายรูปก่อนเลยไง เอ๊ะมันอยู่นี่เองโอ้โหหายไปไหน มาไปกินของหวานต่อหนูเดี๋ยวเลี้ยงเอง
มาพี่ของหวานโอเค
เอ๊ะ
แล้วดูข้างหลังดูคนข้างหลัง
หนูยังไม่อิ่มของเขาเมื่อกี้เลย
ใช่แอบมาลงก่อนด้วย
ไปกินของ เอา
อะไรเนี่ยวอล์กชนวอล์กเหรอ
ฮะ
เดี๋ยวพาหนูไปกินของหวานไปกินของหวานไปกินของหวานกัน
ไปกินของหวาน กินของหวาน
เย้
โว
นี่มาถึงแล้วนะครับผมรอสั้นเฮ้ย
้
เฮ้ยรอสัน
เออ
ถูกแล้ว
ใช่รอสารนะครับผมตอนนี้ตามล่าหาของหวานแล้วครับผม ไหนเอาอะไร
โอ้เสียงที่เท่าไหร่
ติง
ได้เลย
เอาน้ำเปล่า ซีเลี้ยงอยากกินอะไรกินเลย
หาก่อนนะ
พี่ซีเลี้ยงหมดเลย
พี่ซีเลี้ยงอีกแล้วใช่ไหม
ใช่อยากกินอะไร
โอ้ยพี่ซีแม่งใจดีว่ะ
เออ
คุกกี้ครับชอบกินคุกกี้ ชอบกินเค้กมากขนมปังก็ชอบ
แหมได้ที่เอาใหญ่เลยนะ
อยู่ไทยไม่ค่อยได้กินอ่ะ
อันนี้เลยครับ
สุดคนบ่อย
บิ๊กด้วยนี่ครับผมเพราะว่าป๊าป๊าเลี้ยงก็เลยเอาเป็นบิ๊กเลย
นี
จัดไป่
นี่ฮะเราได้สตรอเบอรี่กับน้ำเปล่า
แล้วแบบว่าแอบแอบแบบว่าพี่ซีกับพี่แม็กเขาจะเหมือน เหมือนกับว่าคอยเตือนกันเรื่องกินเรื่องออกกำลังกายใช่ไหมเมื่อกี้มีความแบบว่าพี่แม็กหยิบแต่แบบแป้งแบบขนมอะไรอย่างนี้มีความมีความเป็นหนูแม็กจริงนะมีความมีความอ้อนอยู่นิดนึง
ผลไม้ต่อดีกว่า
โอ้โหแต่ละคน
เรือเรือผีเกน
อันนี้ทีมงานก็เอาด้วย
เรือโบราณ
เขาบอกว่าเขาจะเลี้ยงด้วยนะครับ ดังนั้นเขาบอกเขาเลี้ยงทุกคนดังนั้นเราจะไม่หยิบไม่ได้
ใช่ไหม
ใช่ ซีเลี้ยงทั้งทีต้องกินของแพง
เพราะพี่ออฟก็เลี้ยงแพงเหมือนกัน
นี่ครับเขาบอกว่าอร่อยมากมันเป็นครีมชีสกับแฮมนะฮะลองกินแล้วอร่อยจริง
นี่
ๆอันนี้ครับด้วย อันนี้ด้วย
เอาเลย
แต่ผมก็ต้องสุขภาพอยู่แล้วป่ะ
โอ้
ดูดูดู เขาบอกอะไรนะเขาเขาบอกอะไรนะ ตัดไปมื้อตะกี้คือ
เมื่อกี้กินน้อยมากนี่คือน้อยน้อยกว่าครั้งที่แล้วเลย
เหมือนไม่ได้กินข้าวมา
ตั้งแต่บ่นอะไรพุงเริ่มออกอะไรพุงเริ่มออกอะไร
ไม่ออกเดี๋ยวหาสนามตีแบดที่ญี่ปุ่นก่อน
<laughs> ออกกำลังกาย
เอตอนนี้คือ เต็มเกือบเต็มตะกร้าแล้วทุกคน
นี่ของตัวเองหมดเลยป่ะเนี่ย
ไม่ทุกคนทีมงานทุกคนแบบเอามาใส่ตะกร้านี้หมดเลย
มีคนถือของแล้วนะ
อืม
ทุกคนจัดเต็มมาก
<laughs> ทุกคนจัดเต็มมาก
ส่วนเราไม่รู้จะกินอะไรดีตอนนี้เดี๋ยวเอาอะไรไหม
หยิบไปเยอะมากนะครับ เพราะนานๆมีคนจะเลี้ยงเรานะฮะก็เลยเต็มไปหมดเลย
เลี้ยงจริงนะอันนี้ เลี้ยงจริงจัดไปแอร์เลี้ยงของเรา
ได้
แต่ขนมญี่ปุ่นอร่อยจริง ไปให้หมดเลยกวาดให้หมดเลย
พี่เลี้ยงพี่ซีเลี้ยงอ่ะ
น้องนิวอยากกินอะไร
โมจิ
อุ้ย
โมจิหรือโมจิโมจิครับผม
อันนี้อร่อยเหรอพี่แม็กซ์ซื้อมาชิมกันนะอันหนึ่งนะ
อันนี้อร่อย ใช่
เสียงเวลาเขาคุยกับคนอื่นกับเวลาเขาคุยกับหนูคือมันไม่เหมือนกันจริงๆนะ อันนี้คือไม่ได้จิ้นเด้อ ลองลองเทียบดูเวลาเขาไปคุยกับคนอื่นอะแล้วพอเขามาหาหนูปุ๊บ เสียงมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วหน้าเขาก็จะเป็นแบบ เข้าใจปะอืม
เริ่มได้ขนมมาแล้วเดี๋ยวจะเอาอีกเพราะว่าปะปะพาเลี้ยง
เต็มมือแล้ว
ใช่จะเอาอีกเยอะๆเลย
ไม่ใช้วันอื่นได้ไหมแบบโคว
ครับ
โอ้ย
ต้าใช้วันอื่นได้ไหมวันนี้
บัตรเราใช้ได้ทุกวันทุกเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ โอเคนะคะ
แต่ว่า ใช้ได้ทุกวันแต่ว่าเลี้ยงวันนี้วันเดียว
ถ้าคุณเฮียโอนจ่ายให้ แบตใกล้หมด
ทำ power bank อันหนึ่งหายที่ฟูจิวันนี้ด้วย ขอ
เอาจริงไหมเอาจริงไหม
ทำไมนี่มันเบาจัง
เอาจริงไหม
รู้แล้วรู้แล้วยิมเออ ซื้อรอสัน
<laughs>
เดี๋ยวซื้อรอสันให้
อุ้ย
เหรียญเขาไม่ได้อยู่แค่ซีรีส์เขามีตัวตนอยู่จริงครับผม
สุดปัง
นี่ไม่ใช่ตะกร้าของผมคนเดียวนะครับทีมงานทุกคนเอามาใส่ตะกร้านี้หมดเลยนะ
ถ้าสองชิ้นน่ะ
ไม่เชื่อใส่ตะกร้าติวเตอร์แล้ว
จริงๆเราไปสองชิ้นแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ยังเหลือเวลาอยู่
<laughs>
เดี๋ยว
ก็บัตรใช้ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือว่าหรือว่าบัตรใช้ได้แค่วันนี้
ใช้ได้ทุกวันแต่ว่าให้ใช้วันนี้วันเดียวใช้ได้แค่วันนี้
พรุ่งนี้ด้วย
พรุ่งนี้ก็ใช้ได้แต่ไม่เลี้ยงแล้ว
เลี้ยง
<laughs>
ใช่อันสุดท้าย
โอ้ผิดทาง นี่เรียบร้อยแล้ว
โอ้บินอย่างยาว
โอ้หน้าตา
ทุกคนพร้อมสามสี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ชอบความแบบเอาสติกเกอร์มาแบบ
เย
เป็นตัวแทนในการ
้
วันแล้วนะครับวันนี้อิ่มแล้วก็ตังค์อยู่ครบด้วย
ใส่ซับอะ
อืมเป็นวันที่มีความสุขมากๆเลยครับผมแต่ว่าเดี๋ยวก่อนที่เราจะปิดท้าย vlog ของเรานะครับผมเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเที่ยวเล่นที่พักเราสักแป๊บหนึ่งกันเดี๋ยวพาไปดูห้องแบงค์นัดกันครับ
อืม
ไป
ไอ้เยลลี่ไอ้
กลับห้อง
กลับห้องเดี๋ยวขึ้นรถกันนะ นี่ครับผม เรามาถึงชั้นสิบเอ็ดแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปทัวร์ห้องของเรากันนะครับ
ครับผม
ครับ
บอกเลยว่าห้องเฮียดีกว่า
ในห้องเฮียดีกว่าห้องเบบีไงครับเพราะว่าอยู่กัน
อยู่ห้องข้างกัน
ติดกันแค่นี้มีอะไรดีกว่าครับ
แต่ห้องดีกว่า เพราะว่ามีหนูอยู่
อุ้ย
โอ้ยมานี่เลยไม่ต้องอยู่กับเฮียด้วยแล้วมา
เฮียเขามีหนูแล้วครับ
มา
ห้องเฮียมีหนูแล้วหนูอยู่ไหนครับเฮีย
หนูอยู่ข้างล่างครับผม
อ๋อ
หนูตามขึ้นมา
อยู่คนเดียวไปก่อนนะครับ
โอ
นะพี่แม็กเข้าห้องกัน
้
เข้าห้องก่อนครับ
นี่เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไป ดูบรรยากาศรอบห้องกันสักเล็กน้อยนะครับผมแต่บอกก่อนนะครับว่าห้องนัดกับพี่แม็กค่อนข้างที่จะรกนิดนึงนะครับผมเพราะว่า
<laughs>
เราอยู่กันหลายวันแล้วนะครับ
อ่า
นี่ให้ดูแบบเดียวนะ
มันก็ปกติไม่รกหรอก
ไหนพี่แม็กซ่อนอยู่ตรงไหนครับ
เนาะ อยู่บอ
<laughs> พี่แม็กซ่อนอยู่ไหนขอดู เจ๊เอ๋หนะครับ พี่แม็กออกมาได้แล้ว
ในที่สุดนะครับวันนี้ก็จบภารกิจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
<laughs>
ใช่
เป็นการทัวร์ห้องที่เลิศมาก
ก็ ภารกิจอันยาวนานนะเดี๋ยวเราก็จะไปอาบน้ำพักผ่อนกันนะครับผมพรุ่งนี้ก็จะเป็นวัน
ก็คือเฟรมเดียวจบ
free day ของพวกเราหนึ่งวัน
ใช่เราก็จะไปเที่ยวกันเต็มที่เลย
แต่ตอนนี้ขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะครับ
อุ้ยอาบน้ำแล้วเหรอครับ
จะได้พักผ่อนได้เพียงพอ
อุ้ย พักผ่อนนี้เพียงพอเอ้ยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ทำไมอ่ะ เออหุยทำไมอ่ะ
ครับ
รีบไปไหนครับคุณนัท
หุยหุยทำได้อ่ะ
แล้วนี่หยิบอะไรแป๊บหนึ่งนัทเห็นตานัทเห็นนะ
ไปอาบน้ำ
ว่านัท ว่าเอามาเหมือนกันเหรอครับ
นี่ครับโฟมล้างหน้าแปรงสีฟันสบู่แล้วก็ครีมทาตัวครับผม
นี่ นี่
นี่อยากจะบอกว่าสบู่กับครีมทาตัวนะครับนี่สบู่ครีมทาตัว
อันนี้
แบรนด์มาลีนะครับสบู่อันนี้พิเศษมากๆเลยนะครับผม
อย่าพึ่งครับพี่แม็ก
ทำไมอ่ะ
อย่าพึ่งบอกครับ
อืม
ทำไมอ่ะ
เราต้องเก็บเคล็ดลับดีๆของเราไว้ก่อนครับผม
ยังเป็นความลับอยู่เหรอ
ยังไม่ถึงเวลาใช่
ยังไม่ให้บอกใช่ไหม
ยังไม่ให้บอก
อ่า
ถ้างั้นทุกคนรอติดตาม
เรา
อ๋อ
นะครับ
เราให้เราให้เห็นแค่นี้ถือว่าเราให้ดูเยอะแล้วนะครับ
อ๋ออ๋ออันนี้ งานจัดไปแล้วใช่ไหม
โอเคแล้วทุกคนรอติดตามกันนะครับว่าแบรนด์มาลีคืออะไรนะครับผม
ใช่ครับ
รอติดตามนะฮะ
ครับ
พิเศษแน่นอนครับผม
อาบน้ำก่อนบ๊ายบา
ไปบ๊ายบายไปไปจัดการสิ่งที่หลังก่อน
ย
เอ้าหนูก็มีบัตรเหรอ <laughs> มีเหมือนกันจ้าซื้อขนมจ้าอ่ะหนึ่งแต่ว่า ก็คือเฮียเลี้ยงไปก่อนหน้านี้แล้วก็บอกว่าไม่มีนะไม่ได้พกตังมาไม่ได้โกหกน้องไม่ได้พกตังมาแต่ว่าโดมีบัตรนะคะทุกคน <laughs> โอเคคลิปนี้ก็คือน่ารักดีนะมันเป็น vlog แบบ ชิลๆแต่ว่าเออน่ารักดีคือจริงๆอ่ะ <laughs> ชอบ vlog แบบนี้มากเลยนะเออมีใครแบบชอบเหมือนกันบ้างคือมันดูสบายๆดูเพลินคือทุกคนสิบห้านาทีแป๊บเดียวจบแล้ว เออชอบมากนะคะแล้วก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปประมาณนี้เหมือนกันก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะแล้วก็ถ้าเกิดใครชอบ reaction นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะแล้วมาเจอกันใหม่ reaction หน้านะคะบ๊ายบาย